สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบ PAT สอง part เคมีปี หกสิบเอ็ด ครับ กับครูแคร์ฝากนิดเดียวครับนักเรียนช่วยนักเรียนช่วยกดติดตามช่อง YouTube ของครูหน่อยนะครับ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเนื้อหาเคมี พิมพ์เข้า YouTube และพิมพ์คำว่า Chem Care หรือทาง FanPage Facebook ก็ได้นะครับ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยช่วยเป็นกำลังใจให้ครูด้วย ที่ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งและนักเรียนจะเจอคำตอบครับสำหรับวันนี้เรามาทำข้อสอบข้อที่ สิบห้า กันเลยครับ ไปกันเลย สำหรับข้อสอบข้อที่ สิบห้า นี้นะครับเขาถามว่า การเพิ่มปัจจัยต่อไปนี้กอไก่อุณหภูมิขอไข่ค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนคอควายความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อน เขาถามว่าข้อใดที่ส่งผลเพิ่มค่าร้อยละการแตกตัวเป็นไอออนของกรดอ่อนและมี choice มาทั้งหมดห้า choice สิ่งแรกที่ครูต้องทำเลยครูพยายามไฮไลท์ครับว่าเขาต้องการให้เราหาอะไร เขาบอกปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลถึงการเพิ่มร้อยละการแตกตัวของกรดอ่อนดังนั้นเรามาเขียนกันเลยว่าว่าตัวแปรมันคืออะไรบ้างค่าร้อยละการแตกตัวก็คือเปอร์เซ็นต์ครับนักเรียน อุณหภูมิโอเคนะอุณหภูมิ ขอไข่ก็คือค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนก็คือ เค เอ ครับ คอควายความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนอ่ะความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนก็คือเป็นตัวแปร ซี เอ ครับ ก่อนที่ครูจะทำนะครับถ้าเป็นไปตาม ทฤษฎีก่อนเลยก็คือเริ่มต้นจากกอไก่เนี่ยปรากฏว่าอุณหภูมิอ่ะมันมีผลต่อค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนนะครับอ่าอันนี้เรารู้อยู่นะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะส่งผลถึงค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนโดยที่อันนี้เป็นทฤษฎีก่อนนะยังไม่ได้คำนวณนะครับ โดยที่สิ่งที่เรารู้คือถ้าอุณหภูมิเพิ่มนะถ้าอุณหภูมิเพิ่มค่า เค เอ ก็จะเพิ่มตามด้วยนะครับถ้าอุณหภูมิเพิ่ม เค เอ ก็จะเพิ่มตามด้วยดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ค่า เค เอ จะแปรผันตรงกับอุณหภูมินะหรือว่าอุณหภูมิจะแปรผันตรงกับค่า เค เอ นั่นเองโอเคเรามาดูข้อขอไข่กับข้อคอควายครับข้อขอไข่กับข้อคอควายนี้เราพยายามดูว่า เราสามารถใช้สูตรอะไรได้บ้างที่มันเกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์ด้วยเกี่ยวข้องกับ ซี เอ ด้วยเกี่ยวข้องกับ เค เอ ด้วยดังนั้นนักเรียนพยายามนึกดูครับว่าตอนที่นักเรียนเรียนมาเนี่ยสูตร มันมีสูตรอะไรบ้างเกี่ยวกับกรดอ่อนอ่ะครูไล่ให้ดูสักสองสูตรนะโอเคสูตรแรกเลยครับก็คือ เอช สาม โอ บวกหรือว่าไฮโดรเนียมไอออนจะเท่ากับ root เค เอ คูณกับ ซี เอ นั่นเองโอเคนะแล้วก็สูตรที่สองก็คือ เปอร์เซ็นต์การแตกตัวหรือว่าร้อยละการแตกตัวก็จะเท่ากับ ไฮโดรเนียมไอออนหารด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นคูณด้วยหนึ่งร้อยโอเคไหมครับจากที่ครูเขียนมาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยนักเรียนลองดูว่าสูตรไหนมันเกี่ยวข้องกับตัวแปรอะไรบ้างนะสิ่งที่ครูต้องการตอนนี้เลยนะครับสิ่งที่ครูต้องการเลยก็คือ เปอร์เซ็นต์การแตกตัว ค่า เค เอ กับค่า ซี เอ ลองดูนะครับว่ามันตรงกับข้อไหนบ้าง ทีนี้เราก็ลองมาไล่ดูในสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองกันก่อนครับ สูตรที่หนึ่งมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ปึ๊บ สูตรที่หนึ่ง อ่ะคุณเจอแล้วก็คือ เค เอ ถูกไหมอ่า ซี เอ ก็มีด้วย โอเค สูตรที่สองครับเจออะไรบ้าง เจอเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคุณเจอเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเจออะไรครับคุณเจออ่าคุณเจอ ซี เอ ด้วย โอเคไหม โอเคไหมครับ ดังนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอ่าเนี่ยครูสามารถตอบได้แล้วอ่ะ โอเค ดูนะครับว่าตอบได้ยังไง เชิญ อ่ะโอเคครูเริ่มจากสูตรที่สองก่อนครับ เพราะว่ามันเห็นได้ชัดเจนเลย เห็นไหมครับ ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กับความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนมันเป็นยังไงครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกันถูกไหม มันแปรผกผันกันนะ มันแปร ผกผันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยความเข้มข้นเริ่มต้นก็จะลดถูกไหม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บรรทัดเดียวกัน มันเป็นเศษกับส่วนกัน ดังนั้นถ้ามันแปรผกผัน หมายความว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแปรผกผันกับเศษหนึ่งส่วน ซี เอ ก็คือถ้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเข้มข้นเริ่มต้นก็จะลด ถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าสมมุติว่า ความเข้มข้น เพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็จะลดถูกไหม ทีนี้เขาบอกว่าข้อใดการเพิ่มปัจจัยในข้อใดนะเขาพูดถึงการเพิ่มปัจจัยในข้อใดที่ส่งผลถึง การเพิ่มค่าร้อยละการแตกตัว แสดงว่าเขากำลังพูดถึงแปรผันตรงนะ ดังนั้นถ้าครูเพิ่มความเข้มข้นของกรดอ่อนนะครับ ความเข้มข้นของกรดอ่อนเป็นยังไงครับร้อยละการแตกตัวเป็นยังไง ร้อยละการแตกตัวก็จะ ลดลงถูกไหมเพราะมันแปรผกผันกัน ดังนั้นข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายเนี่ยความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อน ถ้าเราเพิ่มเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะลดนะครับ เปอร์เซ็นต์จะลด แสดงว่าข้อคอควาย ผิดนะครับ เราก็มาดู choice ครับ มาดู choice ข้อไหนมีข้อคอควายนี่คือผิดหมดเลย อ่า เจอละข้อห้าผิดครับ อ่ะ เจอละข้อสี่ผิดครับ อ่ะ มีข้อสามอีกผิดครับ โอ้โห ก็เหลือคำตอบแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับ เหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อสอง เขาบอกว่ามีข้อถูกเพียงข้อเดียว ข้อที่สอง ข้อกอไก่และขอไข่ถูก อ่ะ โอเค เมื่อกี้ <coughs> มาดูกันต่อครับ เพราะว่าเราดูแล้วว่าเมื่อกี้ขอควายผิดนะ ก็เหลือแค่มาเช็คดูกอไก่กับขอไข่นะครับ ครูขออนุญาตลบก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีพื้นที่เขียน อ่า ช่วยกันคิดตามนะครับ คิดตาม คิดตาม จากนั้น นัก <coughs> เรียนลองสังเกตดูครับว่าตอนนี้เราต้องการที่จะหาค่า เค เอ ถูกไหมว่ามันมีผลยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเราหาข้อสรุปของ เค เอ ได้เนี่ยเราก็จะทราบเลยว่า อุณหภูมิมันเป็นยังไงด้วย เพราะว่าค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนมันแปรผันตรงกัน เราก็แค่หาว่าค่า เค เอ เนี่ย นะค่า เค เอ กับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแปรผันตรงหรือมันแปรผกผันกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย ชึบชึบชึบอ่านักเรียนสังเกตสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองครับมันมีความเชื่อมโยงกันคุณจะทำเป็นสูตรที่สามนะถ้าสมมติว่าเห็น เอช สาม โอ บวกในสูตรที่สองนะครับนี่ครับ เอช สาม โอ บวกในสูตรที่สองซึ่ง เอช สาม โอ บวกอ่ะปุ๊บมันเท่ากับ root เค เอ คูณ ซี เอ ถูกไหม เอช สาม โอ บวกมันเท่ากับ root เค เอ คูณ ซี เอ ดังนั้นหมายความว่าถ้า อ่า ถ้า เอช สาม โอ บวกเพิ่ม เค เอ ก็เพิ่มถูกไหมอ่าถ้านักเรียนมองไม่เห็นภาพครูเขียนใหม่ เปอร์เซ็นต์เท่ากับอ่าจาก เอช สาม โอ บวกเราก็รู้อยู่แล้วว่า เอช สาม โอ บวกเท่ากับ root เค เอ คูณ ซี เอ ถูกไหมครูก็เขียนไปเลยครับ root เค เอ คูณ ซี เอ ตัวอื่นเราไม่ไม่สนใจนะเขียนตั้งไว้เหมือนเดิมเลยครับ อ่าสิ่งที่ครูจะดูอยู่ตอนนี้นะฮะสิ่งที่ครูต้องการจะดูเลยก็คือนี่ครับเปอร์เซ็นต์กับค่า เค เอ มันเป็นยังไงกันครับตอนนี้มันแปรผันตรงหรือแปรผกผันครับคำตอบคือแปรผันตรงถูกไหมเพราะมันอยู่บรรทัดเดียวกันมันเป็นเศษเหมือนกัน ดังนั้นร้อยละการแตกตัวจะแปรผันตรงกับค่า เค เอ ดังนั้นถ้าเราเพิ่มค่า เค เอ ครับถ้าเพิ่มค่า เค เอ นะร้อยละการแตกตัวก็จะเพิ่มด้วย อ่าแสดงว่าข้อที่สองนี้ถูกต้องนะข้อขอไข่ค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนถ้าเราเพิ่มค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มด้วยอ่าแสดงว่าข้อขอไข่ถูกนะ ต่อมาดูข้อกอไก่ครับครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นไปตามทฤษฎีเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยมันจะส่งผลต่อค่า เค เอ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มค่า เค เอ ก็จะเพิ่มและเมื่อค่า เค เอ เพิ่มร้อยละการแตกตัวก็จะเพิ่มด้วยครับเห็นไหมว่ามันส่งต่อกันแบบทอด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  สรุปใหม่อีกครั้งนะครับถ้าอุณหภูมิเพิ่มค่า เค เอ ก็จะเพิ่มเมื่อค่า เค เอ เพิ่มนะครับมันก็จะส่งผลให้ร้อยละการแตกตัวเพิ่มด้วยดังนั้นข้อนี้นะครับข้อกอไก่ก็ ถูกต้องดังนั้นคำตอบของข้อนี้เลยจริงๆนะครับคำตอบของข้อนี้เลยจริงๆก็คือตอบข้อที่สองครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะลองกลับไปทบทวนดูนะครับถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับครูยินดีที่จะตอบนะครับทำเพื่อนักเรียนเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ